ปีนี้อากาศมันฮารุโหดนิดนึง ฮารุโหดในที่นี้หมายความว่าความชื้นตอนช่วงเช้าสูง กลางวันความชื้นมันต่ำ แล้วอากาศหนาวเนี่ยมันจะสลับกับอุ่น ต้นเนี่ยมันจะงงๆ ซึ่งมันจะไม่พรึบ มันจะไม่พรึบทั้งต้น แต่มันจะลักษณะมันออกแบบมันเป็นหย่อมๆอะ ปีนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนอะแล้วมันหนาวสลับอุ่นนะคะต้นมันก็จะนิ่งๆ นี่ต้องอาศัยเรื่องของการอัดน้ำเต็มที่ถึงจะได้ดอกออกมา นี่ขนาดว่ามันดอกมาขนาดนี้แล้วปกติเนี่ย ฟอร์มดอกเนี่ยมันจะต้องเขียวใสนะ นี่ฟอร์มดอกยังออกแดงเลยเนี่ยขนาดว่าดันน้ำหวานเว้นวันนะ
วันนั้นไปเห็นอาจารย์สัญชัยเขาโพสต์แล้วพี่ชอบมากเลย อาจารย์สัญชัยบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆสวนอาจจะได้ใบ มาไม่ครบแต่ณวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์บอกว่า ดูฟ้าดูฝนดีๆเพราะว่าตอนนี้แดดครึ่งฝนครึ่ง
อ๋อ แดดครึ่งฝนครึ่ง
มันเป็นช่วงที่ ทุเรียนชอบใบจะมาแล้ว
ความชื้นสลับแดด ชื้นสลับแดดปั๊บนี่ การแตกของใบมันจะไวมากนะพี่ แต่ว่าถ้าฟ้าปิดยาวนี่ปั๊บคือต้นจะนิ่งไงคะ ถ้าความชื้นสลับแดดปั๊บนี่ชอบการพัฒนาการแตกใบเนี่ยมันจะไว แล้วช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ภาคตะวันออกทำสาร น่าจะเป็นรุ่นใหญ่ น่าจะเป็นรุ่นใหญ่ ตอนนี้คือทุกคนมาณช่วงเวลานี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายามกดการแตกใบต้องไม่แตกยอดนะตอนนี้ คือทุเรียนถ้ามันไม่แตกยอดมันก็แตกดอกค่ะพี่ ถ้าปัจจัยมันพร้อมด้วยความพร้อมของต้นปัจจัยกระทุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือแตกดอก
ใช่ แต่ชอบใจที่อาจารย์สัญชัยเขาพยายามจะเน้นว่าเกษตรกรยุคใหม่นะแต่ละปีเนี่ยสภาพอากาศไม่เหมือนกัน
ค่ะ ไม่เหมือน
คุณต้องจับจังหวะและจับโอกาสเลยโอกาสไหนที่ต้นไม้มันจะไปได้โอกาสไหนที่มันยังนิ่ง
ถูกค่ะ ใช่
ถ้ามันนิ่งมันวิกฤต
ค่ะ
ให้ทางใบ
ใช่
ถ้ามันไปได้กระทุ้งทรง
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าใครดูในหน้า Facebook เราเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าในการสะสม จะให้ใช้สูตร 10 52 17 ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มาณวันนี้มาปั๊บอาจารย์บอกว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่ใบมันจะไหล เพราะว่ามันแดดครึ่งฝนครึ่งความชื้นครึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ปรับมาให้ใช้0 52 34 คือมันเปลี่ยนแล้วถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนคือเปลี่ยนตามสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนณเวลานั้นๆคือช่วงณเวลานี้แดดครึ่งฝนครึ่งเนี่ยค่ะ
ผสมกับ หลักการของ การให้ธาตุอาหารก็คือจุ๋มบอกว่าหลายสวนเนี่ยเขาเริ่มทำสาร
ค่ะ
ได้ใบชุด3เขาไม่ต้องการอิทธิพลของไนโตรเจนให้ใบมันยืดยาวแล้ว
ถูก
เขาก็ใช้กรดไนโตรเจนโดยการ
ต้องก ดไนโตรเจนลง
เอาตัวกลาง
รีดออก
ฟอสฟอรัส
รีดออกรีดไนโตรเจนออก
เอาฟอสฟอรัสไปรีดไนโตรเจนออก
ใบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือใบสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบ2หรือใบ3แต่ปีนี้คือใบ3ของชุดที่ทำสารณปลายเดือนนี้ มันต้องรีดไนโตรเจนออก เพราะเราไม่ต้องการไนโตรเจนและเราต้องการที่จะไปในกลุ่มของคาร์บอนและ CN ratio ใช่ไหมคะ
ใช่
ใบ1ใบ2คือเราเน้น N มาและตัว C อาจจะยังไม่โด่ง แต่พอใบชุดสุดท้ายปั๊บเราจะต้องมาโด่ง C และกด N ลงเพื่อโด่ง C ขึ้นตามหลักของ CN ratio ทฤษฎีในการออกดอกอะค่ะ นั่นคือจะเป็นหลักที่เหียพยายามเน้นว่าปรับโครงสร้างใบให้ไปใหญ่กลางเล็กนะ นั่นน่ะคือการปรับ CN ratio โดยอัตโนมัติ เราอาจจะไม่ต้องสะสมอะไรมากมาย แต่การที่โครงสร้างใบสุดท้ายมันเล็กปั๊บเนี่ยคือการกินอาหารตัวเขาเล็กนะคะ มันก็จะกินน้อยกว่าตัวใหญ่ อาหารคือมันจะเหลือแล้วส่งกลับไปสะสมใต้ท้องกิ่งเพื่อเข้าสู่กระบวนการออกดอกถ้าสภาวะอากาศมันให้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นหลัก เราต้องเข้าใจหลักการตรงนี้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าใจหลักการ มันจะตอบคำถามเยอะมาก คือทุกคนน่ะ100คนก็จะถามแบบนี้100คนน่ะ แล้วเราไม่สามารถตอบ100คนไหวไงคะ เพราะว่า เอ๊ะทำไมนะ คลิปเราก็ออกไปแล้ว ตั้งหลักตั้งแต่เดือนสิงหากันยานู่นแล้วว่าเราจะต้องทำยังไง ถ้าคนไม่ฟังให้มันเข้าใจจับหลักจับสเต็ปให้ได้ในแต่ละขั้นตอน มันก็ต้องมาตอบคำถามเดิมๆอ่ะ
นะ
ซ้ำๆเดิมๆอ่ะ
เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วสภาพอากาศนะมีผลต่อการผลิตพืชมากเลย
เหียพยายามจะเน้นเรื่องสภาพอากาศ แต่ปีนี้เนี่ย ชาวสวนเริ่มที่จะหันมามองในเรื่องของสภาพอากาศแล้วพี่
คือมันอย่างนี้จุ๋มพี่ตามอาจารย์สัญชัยมาพักหนึ่งอาจารย์สัญชัยจะแม่นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของปฏิกิริยาของพืชที่ตอบสนองต่อสภาพอากาศ
ใช่ค่ะ ใช่
ต่อ ปุ๋ยธาตุอาหารที่เราใส่ไปต่อการรดน้ำทุกอย่างเนี่ยอาจารย์สามารถจะอธิบายได้ซึ่งพอเราไปแมทกับทางวิทยาศาสตร์ของพืชมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ถูกค่ะ
แต่พอเรามาดูในกลุ่มของตัว TDA เนาะสมาคมทุเรียนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจุ๋มก็มีโอกาสไปเป็นหนึ่งในกรรมการในเรื่องของการด้านการผลิตปรากฏว่าปีนี้แทนที่เราจะคุยกันเรื่องของใส่ปุ๋ยอะไรรดน้ำยังไงเรากระโดดไปคุยที่เรื่องของสภาพอากาศ
กรรมการ เราต้องกระโดดมาคุยในเรื่องของสภาพอากาศน้ำกันก่อนเพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทุกคนต้องมอง
ครับ
คือทุกคนต้องรู้ ทำสวนต้องรู้ทันสภาวะอากาศรู้ให้เท่าทัน
อาจารย์สัญชัย เขาเคยบอกว่าสภาพอากาศมันถือครองหุ้นเท่าไหร่นะ โอ้โห
70% ปีก่อนนู้นแกบอก 70% แต่ปีนี้แกบอกว่าผมให้ 80
นี่จุ๋มมันอย่างเงี้ย
แล้วเราเหลือ 20 พี่ แล้วเราเหลืออยู่แค่ 20 อะ แล้วอากาศเขาถือหุ้นอยู่ 80 อะพี่
ครับ
อากาศแกว่งมานี่ ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้อากาศ เราไม่รู้ล่วงหน้า เราจะไม่สามารถที่จะเตรียมรับมือได้เลยนะ
ใช่ครับ
แทนที่ว่าจะได้ดอก อ้าว ตายแล้วแหลมเป็นแขนงใช่ เงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพยายามย้ำ ดูอากาศนะ ดูอากาศนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนเข้าใจมากน้อยขนาดไหน ซึ่งอย่ามองข้ามเรื่องอากาศเด็ดขาด ถ้ามองข้ามไปปั๊บนี่ คือที่เหลือนี่เหนื่อยเลยค่ะ
ใช่ครับ
เหนื่อยมาก
พูดเรื่องของสภาพอากาศเนี่ย เขาบอกว่า สมมุติว่า
ค่ะ
เราต้องการปลูกพืชแล้วเอาใบพวกกินใบผักกินใบเนี่ย เขาบอกว่าความชื้นมันจะต้องเยอะในอากาศนะแล้วก็ค่า VPD
N ค่ะ N ความชื้น
ค่า N ความชื้นต้องเยอะ
ค่ะใช่
แต่พอมาช่วงที่เราเอาดอกเอาลูกเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าความชื้นต้องลดลงมาแล้ว
ความชื้นต้องต่ำและ N จะต้องต่ำและไปโด่งตัวคาร์บอนเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้โด่งคาร์บอนขึ้นมาเพื่อถ่างค่า
ใช่
C กับ N ให้มันถ่างออกมันจะไปในเรื่องของการสะสมแทนค่ะ
พอเรามาดูในแปลงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะปัจจุบันนี้ถ้าตามอาจารย์สัญชัยก่อน
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์สัญชัยทำเนี่ยก็สอดคล้องตามหลักพวกนี้คือเราต้องเข้าใจสภาพอากาศทุกๆช่วง
คือที่เหียบอกพยายามบอกจนปากกระฉิกถึงหูเนี่ยมันสามารถอธิบายได้โดยหลักการทางวิทยาศาสตร์ไงคะมันสามารถเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาจับได้สิ่งที่เหียพูดเนี่ยคือถ้าในหลักของวิทยาศาสตร์แล้วโอเคคือมันหมายถึงแบบนี้นะซึ่งในลักษณะถ้าเราไม่จับในเรื่องของอากาศปั๊บเนี่ยณวันหนึ่งที่อากาศมันพลิกปั๊บเนี่ยต่อให้ เราจะพ่นในนู่นพ่นในนี่ยังไงเพื่อที่จะเอาดอกเนี่ยมันก็ไม่ออกดอกให้เรานะพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของสภาวะอากาศมันก็แทนที่ว่าไอเราที่นัดตั้งหน้าตั้งตาสะสมมาใบ1ใบ2ใบ3มาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เท่ากับว่ามันก็เฟลตกรอบไปก็ต้องมาการสะสมกันใหม่
ใช่ครับคืออย่างที่จุ๋มบอกว่าสภาพอากาศมันถือครองหุ้นถึง 80% แล้วนะ
80% เหียบอกปีนี้ให้80เลยแต่ปีก่อนๆเหียบอกให้70นี่ขนาด70นี่กว่าจะผ่านมาได้กันแต่ละด่านนี้เลือดตาแทบกระเด็นนะพี่แล้วปีนี้อากาศถือครอง80อ่ะพี่คิดดูว่า จะหัวหกก้นขวิดกันขนาดไหนกว่าที่เราจะผ่านไปได้แต่รอบจนกว่าจะมีผลผลิตตัดขายอะค่ะ
ถ้าใครไปตามคลิปเมื่อเราทำแปลง2ต้นตอนที่เราดูการติดลูกช่วงระยะไข่ไก่
ค่ะ ค่ะ
จุ๋มบอกว่าอากาศร้อนเนี่ย พอน้ำมันไม่ขึ้นต้นเนาะลูกมันทรงบิดเบี้ยวไปง่ายมากเลยนะ
มันมีผลหมดเลยพี่เพราะว่าในช่วงที่มันติดลูกอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยความชื้นต้องได้น้ำจะต้อง มีปริมาณพอเหมาะที่ให้เขาไปเบ่งลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งในการเบ่งลูกเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยเป็นตัวเบ่งนะพี่น้ำเป็นตัวเบ่งปุ๋ยมันแค่เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทุกคนบอกใส่ปุ๋ยไปเยอะมากแต่ทำไมลูกไม่เบ่ง คือไม่ได้มองเรื่องน้ำอะพี่ไม่ได้มองเรื่องน้ำ
ไม่ได้มองเรื่องน้ำแล้วพอเราลดน้ำไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อน
ค่ะ
ใบมันปิดมันก็ไม่มีการคายน้ำมันก็ยังไม่ได้ผล
ประมาณนั้น
เพราะว่าถ้าใครไปตามคลิปเก่าๆที่เราคุยกันเนี่ย
เราก็พยายามบอกนะ
จุ๋มมีการปรับเปลี่ยนการให้น้ำหลายรอบมาก
คือณตอนนั้นเนี่ยแอป Windy แอปทุกแอปที่อยู่ในมือเนี่ยค่ะดูหมดเลย คือแอปเนี่ยมันจะสามารถพยากรณ์ได้ของ Windy เนี่ยคือมันจะดูความชื้นกับอุณหภูมิเนี่ยคือได้10 วันล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ครับ
นั่งจด list เลยค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึง10 วันข้างหน้าเนี่ย ความชื้นกับอุณหภูมิช่วงกลางวันกลางคืนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วตรงช่วงกับที่เราให้น้ำมันตรงกับวันไหนเฮ้ยเดี๋ยว ตอนช่วงบ่ายเนี่ยความชื้นมันจะต่ำมากๆนะอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องขยับเวลาการรดน้ำเพื่อช่วยปรับ เขาเรียกอะไรปรับความชื้นในอากาศซึ่งมันก็ได้แค่นิดเดียวอะพี่แต่มันก็ยังดีที่แบบว่าเราไปลดอยู่แบบเดิมๆแล้วปรากฏว่าลูกไม่ขยับขยายเราก็พยายามทำคือเราก็ทำได้แค่นั้นเราก็ปรับตามอากาศที่เราดูอะค่ะที่มันพยากรณ์ไปล่วงหน้า10วันอะคือเราดูแบบนั้นแล้วนั่งจด list รายการ10วันล่วงหน้าแล้วก็ดูว่า ช่วงไหนที่เราควรจะรดน้ำช่วงไหนหน้างานอะเราชาวสวนคือเราทำได้แค่นั้นนะพี่เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอะไรที่แบบว่าจะมารดน้ำอัตโนมัติหรือว่า ปรับเป็น microclimate เหวี่ยงวับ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 อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำระบบนั้นไว้ไงคะเราก็ปรับได้เท่าที่เราปรับประมาณนี้แต่สำหรับเมื่อปีที่แล้วผลที่พี่เห็นก็โอเคนะ
โอเค
อ่ะโอเคถามว่าทำไมมันโอเคพี่รู้ป่ะ3ต้นทำไมความชื้นมันค่อนข้างที่จะต่ำเนี่ยทำไมลูกมันถึงเบ่งได้ใช่ไหมคะ
ทำไมเบ่งได้
เมื่อปีที่แล้วอะ เหตุผลง่ายๆมากเลยค่ะพุ่มมันชนพี่ ชนซ้ายขวาหน้าหลังรดน้ำทิ้งนี่คือน้ำนี่แบบว่าเยิ้มอยู่ในร่องเนี่ยค่ะแดดมันส่องไม่ถึงพื้นอะพี่เพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่เราลดอะแล้วมันเหวี่ยงวับๆลงไปถึงกลางร่องอะมันก็ฉ่ำน้ำเยิ้มน้ำอยู่อย่างนั้นนะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าแล้วทำไมลูกปีที่แล้วมันเบ่งโอเคมากเลยว่าทรงโอเคใช้ได้เลยประมาณนั้นอะ AB ได้เลยอ๋อ ทรงพุ่มมันชนนี่เองชนไปปั๊บแสงแดดส่องไม่ถึงปั๊บมันก็แน่มันก็
เลยได้อานิสงส์
เลยได้อานิสงส์
แต่ว่าในอนาคตเราต้องเรื่องนี้เราต้องจริงจังกับมันแล้วเรื่องสภาพอากาศ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ไปชอบใจอย่างหนึ่งวันนั้นไปตามของอาจารย์ต้อมบุญชัยเนาะ
พี่ต้อมค่ะ
ของต้อมแกก็โพสต์เรื่องของการใช้แอปในการดูพยากรณ์อากาศ
ค่ะมันจะเป็นต้องใช้อ่ะพี่
แล้วตอนนี้ที่พี่ชอบคืออะไรป่ะเกษตรกรหลายท่านเริ่มเข้าใจแล้วนะว่าเฮ้ยต่อไปสภาพอากาศเป็นเรื่องที่คุณต้องเข้าใจนะ
คนแถวบ้านเนี่ยค่ะพี่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วมาถามว่าจุ๋มที่เขียวบอกวันนั้นน่ะที่มันดูอากาศอะฝนจะตกไม่ตกอย่างเงี้ยมันดูยังไงแล้วเขารู้สึกเฮ้ยแสดงว่า เกษตรกรชาวสวนอะเริ่มสนใจในเรื่องนี้แล้วเนาะแล้วมาถามเราหลายคนอย่างเงี้ย คือเราสามารถโหลดในแอปในมือถือให้เขาได้ใช่ไหมคะแต่ในการประมวลเหมือนที่เหียประมวลอะ คือจุ๋มไม่มีความสามารถในการประมวลได้ขนาดนั้นคือรู้ได้แค่ว่าอีกกี่ชั่วโมงฝนตกดูได้แค่ประมาณนี้แต่ถ้าจะประมวลดูเส้นเฮดดูเส้น ที่มันเป็นเส้นกดอากาศเส้น 1,010 1,014 อะไรพวกนี้คืออันนี้ยังไม่เข้าใจเราก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราจะปล่อยอย่างนี้คงไม่ได้มั้งเพราะว่าแลดูแล้วชาวสวนเริ่มให้ความสนใจ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
น่าสนใจใช่
ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์สัญชัยเลยที่เป็นคนจุดประกายเลยว่า
ใช่ใช่ค่ะ
คือ จากบอกว่าจุ๋ม สภาพอากาศมันถือหุ้นถึง 70% นะเธอ
เมื่อก่อน
เกษตรกรรุ่นเก่าจะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงก็ฉันปุ๋ยกับน้ำมั้ง
คือผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไปประมาณนั้นซึ่งเมื่อก่อนอะตอนที่ทำแรกๆอะหนูไม่เคยจับเรื่องอากาศเลยนะพี่เพราะอากาศมันยังไม่ได้สวิงขนาดนี้ใช่ไหมพอเมื่อ2
ใช่
ปีที่แล้วอากาศมันเริ่มสวิงปั๊บคุยกับเหียมากขึ้นเหียทำไมเนี่ยลูกขนาดนี้แล้วหนูทำมา2 ปี2 ปีแรกที่หนูทำมันลูกขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไม่ร่วงเหียทำไมปีนี้มันร่วงเหียก็บอกเจ๊ต้องดูนะ ปีที่แล้วความชื้นมันสูงแต่ปีนี้ความชื้นมันต่ำมันเกี่ยวกันด้วยเลยเหียเอะใจมันเกี่ยวกันด้วยเลยเหียเหียบอกอ้าวเจ๊ทำไมมันจะไม่เกี่ยวล่ะครับพอจับหลักนี้ได้ปุ๊บเท่านั้นแหละมานั่ง list ดูในแอป Windy มานั่ง list รายการความชื้นกับอุณหภูมิ10 วันล่วงหน้าปรับเปลี่ยนการให้น้ำทั้งหมดนับตั้งแต่วันนั้นมานี่คือดูตลอดแต่ถ้าช่วงทำใบเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อะไรมากเพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงทำใบก็คืออ้าวตอนนี้ใครจะกดศูนย์ก็เอาไปก่อนเลย
ใช่
<laughs> เพราะว่าเรายังจะต้องทำอีกหนึ่งชุดใบเพราะฉะนั้นมาเลยค่ะอากาศแดดสลับชื้นนี่โอเคมากสำหรับเราเพราะเรายังต้องทำอีกหนึ่งชุดใบไม่ใช่ว่า hard pruning ไปแล้วได้ดอกทีหลังเขานะ แต่เราตัดทีหลังเขาไปเป็นเดือน2 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นรอบใบเราก็ต้องไปทีหลังเขามันก็ต้องถูกแล้วใช่ไหมคะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าอุ้ยเนี่ย hard pruning ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมได้ดอกทีหลังเขาไม่ใช่นะคะดูด้วยนะคะว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไงเนาะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าพูดไปไม่รู้เรื่องในเจ๊โกรธนะเพราะฉะนั้นเราก็ตั้ง step ทำใบอีกหนึ่งชุด เป็นใบชุดสุดท้ายก็จะประมาณช่วงปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกาอันนู้นเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึง
นะก็ต้องฝากเกษตรกรยุคใหม่ว่าการทำสวนเนี่ยตอนนี้คุณต้องเข้าใจหลักการและเหตุผล
ยุคใหม่ ถูกค่ะ
แล้วคุณจะไปหาเลยว่าจะใช้ปุ๋ยจะใช้น้ำจะใช้สารกำจัด
อันนั้นน่ะ
แมลง
เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นปัจจัยรองพี่
ใช่
ปัจจัยหลักอ่ะ ให้คุณเข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้รองพวกนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะตามเข้ามาสมทบเองแต่ขอให้เข้าใจปัจจัยหลักก่อนอากาศ
ครับ
น้ำ ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวปุ๋ยยาอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวมาเสริมทีหลังค่ะแต่ถ้าเราเน้นปุ๋ยยาปุ๋ยยาปุ๋ยยาบางทีอะพี่เราบอกไปเขาว่า พี่ทำยังไงถึงจะให้ลูกมันเบ่งคะอะไรประมาณเนี้ย น้ำไงน้องน้ำตอนนี้ให้น้ำเท่าไหร่อัดน้ำค่ะอัดน้ำเขาก็จะทำหน้างงนะพี่ คือหนูใส่ปุ๋ยใส่ยาเนี่ยพ่นทิ้งเนี่ยถังทิ้งเนี่ย 2,000 3,000 บาทเนี่ยลูกมันยังไม่ค่อยเบ่งแต่พี่มาบอกหนูว่าให้หนูแค่ใช้น้ำอัดน้ำเนี่ยแล้วมันจะเบ่งเหรอคือเขาก็มีเอ้ย ใช่เหรอเสียตังค์ตั้งเท่าไหร่ลูกมันยังไม่เบ่งแค่ใช้น้ำเนี่ย มันจะเบ่งได้ไงเขาก็ยังมีข้อค้านเรานะก็ต้องมานั่งอธิบายกันรอบนึงอ้าวไม่เชื่อไปลองทำแล้วค่อยมาเถียงพี่นะคือด้วยความที่ว่าเขาชินกับการที่ อัดปุ๋ยอัดยาไงพี่เนี่ยค่ะแต่ว่าไม่ได้คำนึงในถึงเรื่องน้ำมันก็เลยพอมาคุยกับเราปั๊บ เจ๊มันบ้าเปล่าวะให้กูอัดน้ำแต่กูเสียตังค์มามากมายมันยังไม่เบ่ง อัดน้ำแค่นี้เพิ่มขึ้นมันจะเบ่งได้ยังไงคือไม่เข้าใจพื้นฐานของต้นไงคะแค่จะอัดปัจจัยอย่างเดียวซึ่งปัจจัยบอกเลยว่าปัจจัยพวกนั้นน่ะ มันเป็นปัจจัยรองให้เราเข้าใจปัจจัยหลักก่อนแล้วเดี๋ยวปัจจัยรองมันจะตามมาทีหลังแล้วมันจะได้ ไม่เปลืองต้นทุนเราอะพี่เพราะทุกอย่างที่เราใส่มานั่นน่ะมันคือต้นทุนของเราทั้งหมดอะ ไอ้ทุเรียนกิโลละ100 up มันยังไม่เท่าไหร่โหมใส่ไปยังแลดูไม่น่าเกลียดใช่ไหมคะเพราะมันยังราคา100 up แต่ถ้าปีหน้ามันเกิดทุเรียนมันล้นโลกล้นตลาดขึ้นมาลงมาเหลือ50 บาทถามว่าคุณอยู่ได้ไหมเอาแค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงพยายามย้ำในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการเข้าใจพื้นฐานพืชอะ เข้าใจพื้นฐานพืชให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือนะคือมันจะตามมาเองอะค่ะ
ก็มีตัวอย่างหนึ่งที่อยากมาเล่าสู่กันฟังนะที่ไปคุยกับเกษตรกรคนหนึ่งเขาก็ เขาบอกทีแรกเขาไม่รู้นะว่าต้นเนี่ยมันดึงน้ำเร็วน้อยแค่ไหนเขาก็บอกว่า
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งเขาไปทดสอบ
ค่ะ
ก็คือปกติเขาตัดลูกเสร็จเขาจะมีการฝังเข็มเขาฝังเข็มโดยมากเขาก็จะฝังช่วงแดดออก
ต้องมีแดด
แต่ ต้องมีแดดถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็บอกว่ามีครั้งหนึ่งเขาลองฝังช่วงที่มีแดดกับมีลม กับช่วงที่มีแดดแต่ลมนิ่ง
อ่า
เขาบอกว่าถ้ามีแดดมีลมโยกต้นเนี่ย ต้นไม้มันจะดูดน้ำขึ้นไปเร็วมากเลย
น้ำยาในหลอดมันจะลดลงค่อนข้างเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ เร็วมากเลย
อ่าค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าทำให้เขาเข้าใจเลยว่าที่บางคนบอกว่า ต้องมีลมพัด
ใบสะบัดสะบัดเพื่อการคายน้ำมันจะเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่
คายน้ำออก
เขาบอกพอเขาลองเขาเห็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เขาเข้าใจเลย
<laughs> มันโดยบังเอิญนั่นน่ะเป็นเพราะเขาสังเกตใช่ไหมพี่
ใช่
ถ้าเขาไม่จับสังเกตอ่ะมันก็จะไม่รู้อยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่
แต่ถ้าจับสังเกตปั๊บเออรู้จักสังเกตมีแดดเหมือนกันแต่เพียงแต่มีลมกับไม่มีลมคือน้ำยาที่ต้นมันดูดขึ้นอ่ะมันจะต่างกันใช่ไหมคะนั่นน่ะคือประเด็นหลักคือการสังเกตใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
เออนั่นน่ะมันก็เลยทำให้รู้เออกระบวนการคือมันต้องอะไรยังไงที่แบบว่า
มันต้องมีปัจจัยบางอย่างที่
ใช่ใช่แล้ว
ธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนั้น
แล้วมันก็คือมันก็สมเหตุสมผลมันก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาแปะได้ว่าเออมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่มโนศาสตร์ที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะหนูถึงบอกว่าเรื่องการสังเกต ต้องเป็นหลักถ้าเราจะทำสวนค่ะ
ครับก็เรื่องของการทำสวนเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็
เชิงวิทยาศาสตร์
มีให้ติดตามกันเรื่อยๆที่
ค่ะ ติดตามเรื่อยๆต้องเป็นเราต้องเป็นซีรีส์นะพี่แล้วซีรีส์เราต้องยาวนิดนึง
ทางเพจแล้วก็ทางช่องเนาะ เป็นซีรีส์ มีบางคนเขาบอกว่านี่มีคนหนึ่งมาเม้น เขาบอกว่านี่ใจคอจะทำแต่สวนนี้สวนเดียวไม่ไปสวนอื่นบ้างเหรอ ปรากฏว่าก็เลยโอเคถ้ายูไม่อยากดูก็เราก็บล็อกไปเลย
<laughs> อ่าอ่า
เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราทำเป็นซีรีส์จริงๆแล้วเราทำเนี่ยคนอื่นไม่ดูไม่รู้นะแต่เราทำเราดูของเรากันเองไง
ค่ะ อ่าอ่าใช่
แล้วเราก็เอามาทบทวนแล้วก็มาทำเพิ่มเติมว่าปีที่แล้วผิดพลาดยังไง
ค่ะ อ่าอ่า
ปีที่แล้วว่าปัจจัยเป็นยังไง
ค่ะ
เอามาทำเป็นซีรีส์อย่างจุ๋มว่าจริงๆ
อ่าใช่
คือเราพยายามทำให้แบบทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องศึกษามันนะ
ดูพัฒนาการต่อเนื่องปีที่แล้วพลาดตรงไหนแล้วมาปรับปีนี้อันเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้อะค่ะ
ใช่ ครับ
แต่ถามว่าเราถ่ายทอดได้หมดไหมบางทีเราอาจจะถ่ายทอดไม่ได้หมดพี่เราอาจจะถ่ายทอดได้แค่บางส่วนประมาณนั้นแต่เราก็จะพยายามถ่ายทอดให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะประมาณเนี้ยซึ่งบางคนน่ะคือไม่เข้าใจทำไมมีแต่สวนยายเจ๊แต่เบื่อหน้ายายเจ๊เนี่ยคือเปิด
ใช่ ใช่ใช่
YouTube มาก็มีแต่หน้าเจ๊อะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าสมมติแต่ว่าจะบอกเลยว่าตอนนี้คือช่อง YouTube อะที่ เข้ามา คลุกอยู่ในวงการทุเรียนอะมันเยอะมาก
ใช่
ก็คือเราไม่ได้บอกว่าจะต้องดูช่องนะจะต้องเชื่อเจ๊นะเปล่าเราไม่ได้บอกอย่างนี้เพียงแต่ว่าเราก็พูดไปในเรื่องของพื้นฐานที่มันควรจะเป็นทำยังไงแก้ยังไงอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะถ้าชอบ แต่คือมันก็ยังมีช่องอีกมากมายอ่ะที่ให้คุณได้ดูให้คุณได้เรียนรู้อ่ะ
ใช่ ใช่
คือมันก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณการพิจารณาของคนดูเป็นหลัก ประมาณนั้นแต่ในการพิจารณาเนี่ยในการใช้วิจารณญาณอ่ะคือดูนิดนึงด้วยว่าอันไหนคือจริงไม่จริงประมาณนั้นเพราะว่า ยาปลอมปุ๋ยปลอมมันเยอะ
ไม่อยากพูดเอาว่า
ไม่พูดอะไม่พูด
เราไม่พูดอ่ะก็คือ
เราคือเราไม่ได้แบบขายปุ๋ยขายยานะ
เขาไม่เชื่อเราอ่ะเขาไม่เชื่อเราก็จะไปเชื่อคนนั้นก็ตามสบาย
ไม่ คือไม่เชื่อเรา
เราไม่เดือดร้อนนี่ไม่ใช่ตังเรา
ใช่ไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไรคือเราไม่ได้เดือดร้อนเราไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าถ้าไปเชื่อในสิ่งที่ผิดแล้วอ่ะคือคุณมีค่าใช้จ่ายคือคุณต้องควักออกจากกระเป๋าไง
เราไม่เดือดร้อนไม่ใช่ตังเรา ใช่
ก็ตังคุณไงไม่ใช่ตังพี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียส
ใช่
ก็เรื่องของคุณว่าคุณจะดูเราหรือคุณจะไปดูช่องอื่นอะไรเงี้ยคือได้ทั้งหมดเราก็ฟรีให้แล้วประมาณนี้แต่ใครสนใจเฮ้ย
ใช่
ช่องนี้โอเคว่ะถ้าคนแบบว่าคิดตามเราอ่ะ ใช่มันเป็นอย่างนี้จริงด้วยเขาก็จะตามใช่ไหมคะ เรามีเรื่องเล่าเยอะประมาณนั้น
และรับรองมันจะไม่ซ้ำกับของเดิมด้วย
มันจะไม่ซ้ำเลย
เราจะมีเรื่องใหม่ๆมาเสนอ
อาจจะมีเรื่องเพราะว่าเราต้องตามยุคตามโลกเพราะเหียบอกแล้วว่าตอนนี้เราอยู่บนโลกใบใหม่แล้วมันไม่ใช่โลกใบเดิมแล้วทุกคนต้องปรับ
ใช่
ให้เข้ากับโลกใบใหม่แล้วจะมามัวแต่อยู่โลกใบเดิมอยู่แต่ใบใหม่มันเข้ามาแล้วเนี่ยคือมันก็ไปด้วยกันไม่ได้
ก็วันนี้เราก็จะจบในสวนแปลง3ต้นกันตรงนี้ก่อน
สวยนะคะสวยสวยค่ะพี่ยิ่งแสงแดดตอนนี้แบบ มันจะสะท้อนใบ
แต่คนทำที่สวยสุดในสวนแล้ว
อ๋อแน่นอนค่ะฉันสวยสุดในส่วนนี้ค่ะพี่อันนี้เรายืนหนึ่งเรื่องความสวยค่ะพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ